โอ้โห
อ้าว
ไอ้กล้วย ไม่ต้องกลัวนะเพื่อนกูรับรองเลยว่า
กูไม่กลัวอยู่แล้ว
น้องกูเนี่ยต้องชอบมึงแน่โอ้น้องกูเนี่ยเชื่อกูอย่างอะไรเลย
จริงอ่ะ มากูเชื่อมึง
ตามมาสิวะ
เราไปด้วยกันไปไหนไปด้วยกันเราแว้นเราก็ต้องแว้นด้วยกัน
เฮ้ยเดี๋ยว
มา เอาละครับ ไอ้กล้วยห้ามไว้เพราะทำไมครับ
มึงจะไปไหนเนี่ย
อย่าห้ามกูไอ้กล้วย
เฮ้ย
อะไร
กูพูดเนี่ยมึงไม่ฟังกูไง
ไอ้กล้วย
ฮะ
ตอนนี้เนี่ยมึงรู้ไหม เกิดเรื่องคอขาดบาดตายขึ้นแล้ว
คอขาดบาดตายอะไรกูไม่สนแล้วที่รู้ๆมึงต้องพากูไปหาน้องมึง
กูรู้แล้วเรื่องพี่เพลินน้องสาวกูเนี่ยเปรียบเสมือนหมูที่อยู่ในอวยเมื่อไหร่ก็ได้
หมูอยู่ในอวยเก็บไว้นานเป็นไขกินยาก
เอาได้ นี่มันเรื่องมากจริงๆว่ะ
ไม่เอาเอากูต้องได้
ถอยกูไปเดี๋ยวนี้เลย
กูไม่ถอยหรอกกูไม่ถอย
มึงผลักใคร
กูพากมึงอ่ะ
ถอยไป
กูไม่ถอย
กูบอกให้มึงถอยไปไง
กูไม่ถอยไง
มึงไม่ถอย
โครมโอ้โห
มึงตบหน้ากูเลย ไอ้ไผ่แค่นี้มึงก็ตบหน้ากู มึงกับกูเนี่ยนะ วันนี้ขาดจากการเป็นเพื่อนกันและจำไว้ด้วยว่าวันนี้มึงจะไปไหน กู ไปนั่น
พูดเหมือนจะไม่ไปครับแต่ผลสุดท้ายก็ต้องไป นี่ครับราชบุตรชัยสิงห์ก็พยายามหนีครับ แสนคำเมืองก็ต้องการ เอาชีวิตมาแล้วครับตอนนี้เจ้าไพรเฮ้ยหยุดนี่ครับติดเกลียวแป๊บโอ้โห
เจ้าไพร
เอาได้กล้วยตามมาเฮ้ย
เคลียร์กูดิเคลียร์กูดิไอ้วะเคลียร์กูดิ
เฮ้ยไอ้กล้วย อะไรมึงอะไรอีก
กูต้องเคลียร์กับมึงแล้ว
เคลียร์อะไร
มาดิดิ
ทำไม
ที่มึงต่อยกูเมื่อกี้เนี่ย
กูต่อยมึงจะโดนอีกไหมล่ะฮะกูต่อยมึงทำไม
มึงอย่าโกรธกูนะ เจ้าไพร
กูรู้แล้วมึงช่วยกูได้ไหม
ได้ปะเนี่ย กูช่วยมึงนะ
เจ้าไพรช่วยเราด้วย ไอ้แสงเขามาทรยศเรา เฮ้ย
ไว้แสงคำเมืองมึงก่อเรื่องเลวร้าย ยกทัพมาตี ลานาไทย
ไม่รู้เรื่องแล้วอย่ามายุ่ง
มีนิสัย ดื้อด้าน ไม่นึกว่าเพื่อน มึงจะมาเป็น
เอาแล้ว
เป็นดังเช่น คนพาล
นี่ครับสร้างความไม่พอใจกับเจ้าไพรครับ เห็นการกระทำของแสนคำเมือง
โหดเหลือเกิน
ตีเต่า ตัวเตี้ยตีนต่ำ
มันว่าน่ะเนี่ย
ได้การศึกษา
อ๋อ ไปบอกที่มันรู้เรื่องไหม
เฮ้ย ไอ้ไผ่ มึงแอคทำไมเนี่ยเขาด่ามึงเนี่ย ฮะ
ไม่ด่ากู
มันด่ามึงอ่ะมันด่าว่าไอ้เต่าตัวเตี้ยตีนต่ำ
มันไม่ได้ด่ากู
ว่าเราอะ
เออ
ออกจะสูงชะลูดไม่ได้ด่ากู
อ๋อ นี่พอฉันรู้ตูดบอด เขาด่าเปรียบเทียบว่ามึงน่ะเป็นคนโง่ไม่มีการศึกษา เปรียบเทียบเป็นไอ้เต่าตัวเตี้ยตีนต่ำเดินช้า
มันว่าโง่รู้ตัวหรือเหรอ
มันด่ากู
มันด่ามึง แป๊บแป๊บ
ไป ไป ไป
เฮ้ย
เอาเลยครับ
ไป ไป
ฆ่ามัน
ไป
อย่าไปยอมมัน ไอ้กล้วย ไอ้กล้วย ไอ้กล้วยเลย
เอาเลยเพื่อนสู้มันเลยสู้มันเลยเอาแทงมันเลยแทงมันเลย
ผิดคนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงอย่าเข้าไปใกล้มากลูก
อีกนิดเดียวหน้ากูหายเลย
ทำไมอ่ะ
แม่งฟันจะขูดหน้ากูหมดแล้วเนี่ย อีกคืบเดียวเอง
เดี๋ยวค่าตัวเหลือน้อยหรอก
ก็ดีหน้าแหลมๆมาบอกกันแล้วเพื่อน
เออพากูโถไอ้หน้าเกือบแหลม
ต่อไปจับมันมาให้ได้
มึงไม่ต้องเป็นห่วงจัดการมันเอง
เป็นไงของมัน ไอ้เต่าตัวเตี้ยตีนต่ำประเดี๋ยว
แหม
ด่ากูใช่ไหม
จะตำเท้าตาย
สาวมาหาวนะ
อย่ามาอวดเก่งเกินไป มันมีนิสัย ดื้อด้านต่อให้มึงมี
แหม มึงนี่โหดมากเลย้
พระแก ววันนี้
เจ๊ก่อน
ไม่แคล้วพระการ
นี่
กูไม่กลัวมึงหรอกเห็นแล้วหมั่นไส้ ขอด่ามึงหน่อยเถอะ
ตามมาเลยตามมาเลยตามมาแค่สามคนมันมาแค่คนเดียวมันได้เปรียบกันแล้ว
ช่วยกันลอง
มึงเปรียบเหมือนคน ลืมตัว
โอ้โห
ทศพลมาไงวะ
มึงเปรียบเหมือนวัว ลืมตีน
พอพ่อมันมา
ไปเอาถ่าน
เปรียบเห
ร้องอวดพ่อครับ
มาเปลี่ยนทีวะ
มือนกระเบื้อง ไม่รู้จักบิน เออนิดเออนิดนิดเนินนิดนิดนิดเนินนิดนิดเนิน
เอา โอ้โหมายังไงล่ะพอทศพล
นี่คุณหลับได้ตื่นเลย
โอ้โห ก็จะฆ่าก็ตายห่าอยู่แล้วโมกิกานี่คือกิกานี่คือ
ลองให้มันเข้มแข็งหน่อยสิ
ให้มันเข้มแข็งหน่อยไม่ได้หรือไร
ไอ้กล้วย
เกิดมาไม่เคยเข้ม
กูดิ
ไม่ได้เลยว่ะต้องทำให้ดูวะเนี่ย
แข็งเลย มัน ทำยังไงครับด่าคนไม่เป็นน่ะ
โอ้นั่นไง กูไม่อยากเป็นพระเอกก็
เอาหน่อยดูเอาหน่อย
ขอดูรอบหนึ่งเอาแบบแข็งๆเลย
เอาสักหน่อย
ปีพาดสตีน
เท้า
โอ้
โอ้โหเราด่าคนไม่เป็นเราเป็นเจ้าอ่ะ
มึงเปรียบเหมือนคนลืมตัว มึงเปรียบเหมือนวัวลืมตีน
ไม่ต้องช่วยมัน ลีลามันเยอะ
ใครทำกู
มึงทำตัวมึงเองอะ
เดี๋ยวกูเอง
เจ้าไพจับตัวมันมา
แกแค้นให้กระดานด้วย
มึงเปรียบเหมือนคนลืมตัว มึงเปรียบเหมือนวัวลืมตีน
ปัดไฟแล้ว
เปรียบเหมือนกระเบื้องไม่รู้จักบิน เปรียบเหมือนดินไม่รู้จักดาน
เกิดยังไงวะ
ให้ชีพมึงดับจมดิ่ง
อย่าปล่อยมัน
มึงก็ ไม่ทิ้ง ตันดาน
จับไอ้เหยินมาให้ได้
เอาเฮ้ ย
ไอ้ใคร ไอ้คนไร้การศึกษา เราว่าเราแซ่ขมือมันจะบ้าไปแล้วนะ
มันไม่มากไปหรอกมันน้อยไปด้วยซ้ำ
กูเวียนหัวกับมึงมากเลยเนี่ย
เพื่อนชั่วๆอย่างมึงเนี่ยนะไม่สมควร ที่จะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อีกได้ มึงเก่งนะใช่ไหม
โอ้
เดี๋ยวกูนี่จะช่วยสอนมึงเอง
ก็เข้า
อ่ะ แพ้เขา
เจ้าใครหรือโอ้แสงทำลงได้ครับท่านผู้ชม
เฮ้ย สู้มันเลยเฮ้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 ย
เอาเฮ้
เฮ้ยมึงจะวิ่งทำไมแล้วไปโน่นแล้ว
เอาละครับ
โอ้โห
ติดตามครับ